น้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่าเข้าช่วงฤดูแล้ง สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ น้ำตก แถวแม่ระมาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับ เดินผิดทางนี่หว่า มาด้วยกาสองคงนะครับ บรรยากาศร้อนทีเดียวนะครับ ระหว่างทางเด็กลงมาครับ น่าจะใกล้ถึงแล้ว โครงการหลวงก็จะอยู่นู่นนะครับ ปลูกผักปลูกกระหล่างอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นไร่เขาของชาวบ้าน แถวนี้ถือจะร้องแต่ลมพักมาเย็นๆอยู่นะครับ โครงการหลวง เราเดินเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งนะครับ เดินเข้าไปในป่าหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในป่าแล้วนะครับ เด็กลงเด็กลง นี่ควางกระจาย มองขึ้นไปแทบไม่เห็นนะ โอ้ น่าจะซื้อน้ำแข็งมาด้วย ไม่มีน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในป่าลึกเลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศเย็นดีนะครับ ไปกันเลย เหมือนสวนกล้วยเลยนะครับ อันนี้ไม่มีใครปลูกนะครับครึ่งเองนะครับ โอ้ถ้าเดินก็ประมาณนี้นะครับ ได้ละ จึกเลยวะ อันนี้เหมือนงูใหญ่นะแต่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นรากไม้เฉยนะครับ ถ้าไม่ดูดีๆอาจจะคิดว่างูใหญ่ก็ได้นะครับ
ไปตัดกล้วยป่านะครับ เพื่อจะกินเอาหัวปลีมากินนะครับ มาแล้วครับ นั่นครับเขาเรียกว่ากล้วยป่านะครับ กล้วยป่านะครับ มาแนวคนเลยนะ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้นี่กินกับน้ำพริกอร่อยนะครับ คลีเลยบะลมาแล้วครับ
แดดร้อนเข้ามาในป่าลึกเลยนะครับ แมงอะไรไม่รู้นะเข้าตาบ่อยมากนะครับ พอเดินขึ้นไปหน่อยนึงก็ถึงแล้วนะครับ ใช่ละชาวบ้านเขาจะตกน้ำประปาตรงนี้นะครับ บรรยากาศเย็นดีนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปาของชาวบ้านนะครับ ก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ น้ำประปาของชาวบ้านน้ำตกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ สูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ น้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่าเข้าช่วงฤดูแล้ง สูงทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศเย็นดีนะครับเพราะว่าแดดมาส่องลงมาไม่ถึงนะครับ มองขึ้นไปข้างบนไกลทีเดียวเลยนะครับน่าจะขึ้นไปไม่ได้นะครับ เราก็จะกินมาม่าแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ น้ำตกก็ประมาณนี้นะครับ ข้างบนสูงมากนะแต่น้ำไม่ค่อยใหญ่นะชาวบ้านก็จะตกน้ำประปาแถวๆนี้นะครับ นางบรรยากาศธรรมชาติทีเดียวเลยนะครับ ในป่าใหญ่เลยนะครับป่าลึกด้วยนะครับ บรรยากาศสวยดีนะครับ จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็จะสูงหน่อยนึงนะครับ ไป let's go เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะไกลทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผาสูงเลยนะครับ อันตรายทีเดียวนะครับ หน้าผาสูงก็ประมาณนี้นะครับ มีหนูร่วงลงมาตายด้วยนะครับ น่าจะตกหน้าผาตายนะครับ ตกลงมาจากหน้าผานุ่งนะครับ บรรยากาศร้อน มองลงไปข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาถึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมองขึ้นไปนะครับ เข้าช่วงฤดูแล้งน้ำมันก็จะน้อยลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เข้าช่วงฤดูแล้ง น้ำก็จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปต่ออีกปลาย แต่น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับอันตราย หน้าผาสูงเลยขนาดหนุ่มจะตกลงมาตายนะครับ ก็จะเร่งน้ำตรงนี้นะครับ น้ำเยเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเร่งตรงนี้เลยครับ ไปเร่งน้ำกันเลย บรรยากาศร้อนเรามาเร่งน้ำกันเลยนะครับ ไป let's go น้ำเย็นมากนะครับเย็นกว่าเราเล่นแม่น้ำเมยนะครับ เป็นน้ำในป่าเย็นมากนะครับ น้ำเย็นมากนะคล้ายๆเขาแช่ไว้เลยนะครับ เหมือนมาอยู่ในตู้แช่เลยนะครับ น้ำเย็นผิดปกตินะครับ ถ้าไปเล่นในแม่น้ำน้ำมันก็จะออกร้อนๆหน่อยนึงแต่ตรงนี้เย็นเหมือนฤดูหนาวเลยนะครับ เย็นออกแบบคล้ายๆฤดูหนาวนะครับ ไปเล่นน้ำต่อนะครับ น้ำเย็นมากนะครับ น้ำเย็นทีเดียวเลยนะครับ อาบไปเสื้อผ้าหนาวเลยนะครับเพราะว่าไอ้น้ำมันไหลมาจากบนภูเขา เย็นคล้ายๆฤดูหนาวนะครับ มองขึ้นไป ตรงโน้นสูงทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนเขาไม่กล้าขึ้นมานะครับเพราะว่าสูงนะครับ เขาก็จะอยู่ข้างล่างตรงมาม่ารอนะครับเราก็เหลือแต่ลงไปกินอย่างเดียวนะครับ นอกจากขี้เกียจตรงนะครับ อันนี้คือมองลงไปข้างล่างนะครับ ก็สูงเหมือนกันนะครับ ไป อยู่ในป่าลึกเลยนะครับ แต่ถ้าเดินออกไปหน่อยนึงก็จะโผล่ไร่ข้าวโพด สู่ไร่ข้าวโพดบรรยากาศร้องทีเดียวเลยนะครับร้อง แบบว่าไม่มีต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นไร่ภูเขาหัวลงเลยนะครับ แค่นี้ถ้าขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศเย็นเย็นดีเลยนะครับ เป็นน้ำธรรมชาติเย็นมากนะครับ น้ำไหลลงมาสูงทีเดียวเลยนะครับ ก็ถึงเวลากินมาม่านะครับ ไม่ได้เอาถ้วยเอาจานมาเราก็จะเทใส่ในนี้นะครับ เรามากินกันเลยนะครับ มาม่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เด็กเปียกในป่านะครับ
บอแหละท่านเนี่ย
ฮะ
บอแหละ
เดี๋ยวนอกเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวปะอะไรกันที่จุด
เดี๋ยวผัดโดนโลด
เดี๋ยวหัดดูเลย ตัวเราโอ้โหเลย ว้าน้ำซุปอร่อยอร่อยนะครับ อย่าดื้ออย่าดื้อ เบมะ
อร่อย
อร่อย แบบนี้แหละ
เรามากินกันดีกว่านะครับ แก้ว อันนี้คือช้อนไม่มีแก้วไม่มีช้อนเลยจะใช้อันนี้แทนนะฮะ เล่นแล้วเราก็กินหมดเกลี้ยงนะครับ อร่อยนะครับ ฮะ แล้วเราก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมา ในไร่ข้าวโพดบรรยากาศร้อนมากนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ